อ่ะอันหนึ่งสองสาม อันหนึ่งสองสาม
เนี่ยหลายรอบไปเลย
ไปเลย
มันเยอะเกินไปอ่ะ
โดดเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวมันแตกเองลูก ดูลูก
ไปเลย
ดูรอบเลยดูปลารอบปลาวนรอบ
ปลาหายเลยเออ
ปลาวนรอบใหม่
ตัวเล็ก นี่ตรงนี้เยอะกว่าในโลก
ไม่ทางนี้ก็เยอะกว่า
อ๋อปลามันไม่ได้เข้ามามันวนรอบนะ
แหวกหนี
แหวกหนีแหวกให้ทาง
แหวก
มีแว่นก็ดำลงไปดูข้างล่างก็ได้มันอยู่รอบๆ
อ๋อไม้ถ้าไม้ใส่แว่น ไม้ใส่แว่นเขาจะอยู่รอบๆนะเต็มเลย
ไม้ดูแว่นเปล่า
ไม่ใส่
เนี่ยดำดูได้
ตรงนี้มันเยอะกว่านะ
ใส่เปล่า ดำดูได้
เยอะกว่าใส่ดูได้แล้ว
ลายโดดเราก็ให้โดด
ไม่ใช่